สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเจอกับพลอยสวยวันนี้นะคะแล้วก็มาทุกครั้งก็ต้องมีเรื่องของความสวยความงามการดูแลสุขภาพการรักษารูปร่างค่ะแล้วก็แน่นอนค่ะว่ายุคนี้เนี่ยเป็นยุคของการกินการปาร์ตี้คือสายกินตลอด 24 ชั่วโมงเพราะว่ามันสะดวกสบายมากขึ้นแต่ทราบไหมคะว่าตอนนี้ปัญหาเลยของคนไทยคือเป็นโรคอ้วนติด1ใน3ของโลกค่ะแล้วทีนี้เราก็ไปหาทางออกใช่ไหมไม่ว่าจะไปฉีดบ้างล่ะไปดูดบ้างล่ะไปตัดกระเพาะบ้างล่ะทำยังไงก็ได้ฉันอยากสวยอยากหุ่นดีแต่สุดท้ายถ้าพฤติกรรมเหมือนเดิมแล้วไม่ได้มีตัวช่วยที่เขาดูแลเราตลอดเวลาเนี่ยก็กลับไปมีปัญหาเดิมแน่นอนค่ะเรื่องรูปร่างนะคะแต่ทีนี้ทางออกที่วันนี้พลอยเอามาฝากคุณผู้ชมเนี่ยบอกเลยค่ะว่าเจ้าของแบรนด์แบรนด์นี้พลอยรู้จักคุณพี่คนนี้เลยนะ10 กว่าปีที่แล้วค่ะแล้วเขาก็ยังสวยหุ่นดีหุ่นแซ่บเอาจริงๆแอบกระซิบเลข5แล้วค่ะคุณผู้ชมแต่เป็น5ที่ดูไม่ออกนึกว่ารุ่นเดียวกันอ่ะจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปหาทางออกดีกว่าค่ะว่าเราจะดูแลรูปร่างให้สวยให้มั่นใจให้ใส่ชุดอะไรก็ไม่ต้องมานั่งกังวลอีกต่อไปยังไงนะคะกับเจ้าของแบรนด์ Magic Body ในวันนี้ค่ะเหมือนอยู่ในโรงงานเลยค่ะคุณผู้ชมต้อนรับคุณเตยณประภัสหอละเอียดเลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่เต
สวัสดีค่ะน้องพลอย
ย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ
ดูค่ะถูกไหมที่พลอยบอกว่าหุ่นสวยหุ่นแซ่บมากเพราะ10 กว่าปีที่แล้วเราเคยพบกันมา
ใช
แล้วก็ตอนนั้นเป็นจุดเริ่มต้นของพี่เตยที่นำแบรนด์
่
Magic Body
ค่ะ
Make It Order Make to Order เนี่ยก็คือชุดปรับสรีระสั่งตัดแบบส่วนตัวเลย
ใช่ค่ะ
ของใครของมันถึงบ้านเราตอนนั้น40 กว่าเองเนาะ
ใช
เราเจอกันพี่เต่ย40 ตอนนี้ล่ะคะ
10 13 14 ปีที่แล้วค่ะน้องพลอย
อุ๊ยตอนนั้นก็ยังไม่ถึง40 นะ
ใช่ใช่
แล้วตอนนี้แอบกล้าพูดอายุไหมต้องถามเลย
ก็ คือ5แหมก็อายเล็กน้อยนะ25 กว่าๆค่ะ
กลับเลขให้กลับเลขค่ะคุณผู้ชมไปกลับเลขนี่เลขจริงๆนะ
<laughs> กลับเลขเอาเองนะ จริงๆค่ะจริงๆ
แต่ดูหุ่นเหมือนวัย 20-30 อะคุณผู้ชมมีเนี่ยโอ้โห เห็นแล้วเรานึกว่าแวมไพร์นะ
ก็อยากหุ่นดีอยากสวยอยากแบบดูเด็กฟอร์มาลีนวันละช็อตค่ะ <laughs> ไม่ใช่นะคะไม่ใช่
ค่ะ ไม่ใช่ วันนี้เรายกโรงงานมาอยู่ในสตูดิโอแห่งนี้เลยค่ะเพราะว่าพี่เตยเนี่ยเป็นเจ้าของแบรนด์
ค่ะ ค่ะ
Magic Body
ค่ะ
บอกคุณผู้ชมหน่อยค่ะว่าแบรนด์นี้ดียังไงแล้วเกี่ยวกับรูปร่างเรายังไงอะคะ
เกิดขึ้นมาได้ยังไงก่อนดีกว่าว่าแบรนด์เนี้ยมันเกิดขึ้นจากตัวเราเองก่อน
ค่ะ อืม
คือพี่เตยเนี่ยเป็นคนที่ หุ่นเหมือนการ์ตูนขายหัวเราะอะค่ะ
ยังไงคะ
คือข้างบนไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลยค่ะแบบว่าติ้วๆนะคะนมเล็กๆแบนๆไข่ดาวเล็กๆนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะแบบไขมันเยอะมากแล้วก็ข้างล่างใหญ่มาก
โอ๊ย ค่ะ เล็กๆแบนๆนะ อ่ะ ค่ะ เออ ดู
ใหญ่
จริงเหรอคะ
เมื่อก่อนใหญ่มากค่ะเมื่อก่อน
ดูไม่ออกใช่ไหม
เกือบ40
โอ
เพราะว่าเป็น้คนที่ชอบของ เปรี้ยวๆเผ็ดๆแซ่บๆนะคะแล้วก็โซเดียมสูง
อื้อฮือ บวมเลยนะ
มันก็จะฉุกหมดเลยข้างล่างแต่ข้างบนไม่มีอะไรเลยเราก็แบบทำยังไงดีแต่ว่าเรามีไขมันเต็มไปหมดเลยนะคะแล้วปัญหาของพี่เตยก็คือว่าเราหาเสื้อในใส่ไม่ได้ค่ะน้องพลอย
ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ อืม โอ้โฮเข้าใจฟีลเลย
คืออายุแบบ พอเริ่มโตมาจนกระทั่งอยู่มหาลัยเราก็เหมือนกับใส่
ค่ะ
First Bra นะคะ
โอ
ไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลยนะคะ
๊ย ความมั่นใจก็หายไป
หายไปหมดเลยคือไซส์เล็กที่สุดในตลาดอะค่ะไซส์ A ก็ยังเพเยอค่ะ
แต่นี่ที่มีคือแอบถามไปทำเหรอคะหรือ
ไม่ได้ทำเลยค่ะโกยมาจากนมข้างหลังค่ะ
เหรอ
โกยมาจากข้างหลังค่ะโกยมาจากข้างๆรักแร้ค่ะ
โอ้โฮ
โกยมาทั้งหมดค่ะ จะเห็นว่าข้างหลังเราแบบ เนียน
No bra นะคือแต่ไม่มีเนื้อโหนกที่ยื่นขึ้นมาเลยอะ
นี่นม ไม่มีค่ะไม่มีคือโกยหมดแล้วค่ะเพราะบราเราเดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูนะคะว่าบราเราสามารถเก็บเนื้อข้างหลังใต้รักแร้เอามาเป็นหน้าอกให้เรา
50 ค่ะ อืม ค่ะ
แม้กระทั่งสาว LGBTQ ต่างๆที่อยากจะทำหน้าอกแต่ว่างบไม่มีเชื่อไหมคะว่ามาตัดบราจากของเตยไปเนี่ยสามารถโกยจากข้างหลังโกยจากรักแร้มาเป็นหน้าอกให้ได้
TQ ค่ะ อา อาใช่เพราะว่าสาวๆ LGBTQ เนี่ยจะมีเนื้อเยอะ
ใช่เพราะว่าสรีระเขาคือผู้ชายเขาจะมีเนื้อข้างหลังรักแร้แล้วพวกเนี้ยโกยมาเป็นนมได้ค่ะน้องพลอืยอันนี้คือสิ่งที่พี่เตยก็เลยเริ่มมองหาว่าในเมื่อเราซื้อตามท้องตลาดไม่ได้เนี่ยเราจะทำยังไงดีเราก็คิดว่าเอ๊ะในเมื่อบรามันมีขายตามท้องตลาดแสดงว่ามันต้องมีโรงงานถูกไหมคะน้องพลอยเพราะฉะนั้นถ้ามีโรงงานปุ๊บเนี่ยเราอยากให้เขา
เนื้อเยอะ อา อ ม ค่ะ ค่ะ ถูกค่ะ
make to order สำหรับเราอะเพราะเราหน้าอกเล็กตัวเล็กแต่ข้างล่างคือใหญ่มาก
อืม ค่ะ
เราอยากจะใส่กางเกงสเตย์ใช่ไหมคะพอสะโพกได้เอวหลวมตรงนี้หลวมมันคือมันไม่ได้ไซส์เราสักอย่างอะเราก็เฝ้ามองหาแล้ววันหนึ่งก็มีโอกาสได้รู้จักกับเจ้าของโรงงานที่รับผลิตชุดชั้นในให้กับแบรนด์ต่างๆในประเทศไทยรวมถึงแบรนด์ดังๆด้วยนะคะก็เลยมีโอกาสได้รู้จักแล้วก็เลยไปอ้อนเขาบอกพี่คะหนูเป็นอย่างนี้อย่างนี้หนูอยากได้อะค่ะอยากได้ชุดเพราะฉะนั้นพี่ตัดให้หนูหน่อยพอเขาตัดมาให้เสร็จ
อื ม ว้าว ค่ะ ค่ะ
Oh my god
เป็นไงคะ
มันคือมีความสุขมากอะแล้ว
นี่คือคำตอบที่เราตามหาเลย
ใช่แล้วที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมคะโรงงานเนี้ยคือเราก่อนที่เราจะไปคุยกับเขาเรา search ข้อมูลหาว่าเส้นใยอะไรที่ใส่แล้วจะไม่ร้อนเพราะพี่เตยเป็นคนขี้ร้อนมากๆเกี่ยวค่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบรนด์หรือว่าราคาถูกๆเนี่ยคือเนื้อผ้ามันจะไม่ยืดหยุ่นแล้วมันก็จะไม่มีรูอากาศหายใจอะค่ะมันจะทำให้เราใส่แล้วมันอบข้างในแล้วพอเราใส่เสื้อผ้าแล้วมันก็จะร้อนไปหมดพี่ก็เลยบอกว่าพี่มีเส้นใยหรือว่าผ้าอะไรไหมคะที่ใส่แล้วมันไม่ร้อนเพราะมันต้องอยู่กับเราตลอดชีวิต
ค่ะ เส้นใยก็เกี่ยว อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
เจ้าของโรงงานก็เลยบอกมีค่ะแต่ราคามันค่อนข้างสูงนะคะน้องเส้นใยไลคร่าค่ะ
นั่นน่ะสิ อา
ก็มีเขาก็ทำอยู่นะคะทำเขาเรียกว่าทำเป็นพรีเมียมแบรนด์
เคยได้ยินค่ะ ค่ะ
นะคะก็เลยบอกพี่หนูอยากได้แบบนั้น
โอ
ก็เลยทำมาให้ปรากฏว่าใส่แล้วมันแบบมันมีความสุขมากคือมันยืดหยุ่นได้360องศาเป็นเส้นใยไลคร่านำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นค่ะน้องพลอย
้ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พี่หนูอยากได้แบบนี้พอเราได้เสร็จปุ๊บเราก็นึกถึงผู้หญิง ทั่วโลก
ที่
ไม่พี่ใช
อยากออกแบบสรีระตัวเองได้อะ
่ ใช่เตยเชื่อว่าพี่เตยคิดว่าไม่ใช่พี่เตยคนเดียวที่มีปัญหาแบบนี้คนอื่นก็น่าจะมีปัญหาเหมือนกันก็เลยรู้สึกว่าโอเคอันนี้แหละอะไรก็แล้วแต่ธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ที่เราสามารถไปแก้ปัญหาให้มนุษย์ได้
ค่ะ ค่ะ
ตอบโจทย์ให้เขาได้น่าจะเป็นธุรกิจได้
อืม
ก็เลยใส่เองอยู่ประมาณสัก2ปีแล้วก็อ้อนเขาว่าอยากให้ทำแบรนด์ให้หน่อยเขาบอกว่าตัดให้คุณเตยใส่อะไม่เป็นไรหรอกแต่ถ้าเกิดจะต้องทำแบรนด์จริงๆอะมันยากมากค่ะพี่ไม่ได้รับทำแบบนั้นพี่รับประเภทว่าขึ้น
ค่ะ อืม อืม
pattern 1ตัวแล้วก็ตัดทีหนึ่ง 5,000 ชิ้นอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โฮ
ให้มา make to order for you only one case by case เนี่ยช่างพี่ไม่ต้องทำมาหากินนะคะ
ค่ะ เพราะว่าแปลว่าจะต้องตัดทุกครั้งคือไซซ์ใหม่แบบใหม่ตลอด่
ทุกครั้ง ใช
นั่นน่ะสิโรงงานที่ไหนจะทำให้เรา
ขึ้นมันต้องขึ้น ใช่ขึ้น pattern 1คนคือ1ชิ้นเลย
ค่ะ
ทีนี้เจ้าของเขาบอกว่า ช่าง pattern พี่อ่ะไม่มีเวลามากขนาดนั้นบอกมันถ้ามีก็คือค่าตัวเขาจะแพงมากบอกไม่เป็นไรพี่หนูเชื่อว่ามีคนยอมจ่ายเพื่อความสุข
อืม จริง
แล้วก็เพื่อสรีระที่สวยงาม
ค่ะ
ก็อ้อนเขาบอกว่าคุณเตยเข้ามาดูงานหลังบ้านก่อนไหมว่ามันทำยากมากคือเส้นใยไหลคล้าเวลาตัดเนี่ยมันเงาและลื่นมันจะหนีกรรไกรเพราะว่าโดยปกติเวลาที่เขาตัดแบบเยอะๆเนี่ยเขาจะขึ้นผ้าเป็นแผ่นเยอะๆนะคะแล้วก็ใช้ความร้อน
อืม อา ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช้เขาเรียกว่าเหมือนไฟฟ้าค่ะตัด
ค่ะค่ะ
แต่ทีนี้พอถ้าเราตัดทีละชิ้นมันจะดิ้นหนีมันทำงานยากมากก็ไปอ้อนเขาอยู่ 2-3 ปีเขาก็เลยตัดสินใจอ่ะลองก็เลยให้กับลูกค้าคนแรก
ค่ะ
แล้วพอมันทุกคน happy ปุ๊บเนี่ยเราก็รู้สึกว่า ต้องทำให้แล้วล่ะ
อืม
นะคะก็เลยได้กลายเป็นแบรนด์ Magic Body ถึงวันนี้เลยค่ะ13 ปีแล้วค่ะ
สุดยอดค่ะต้องชื่นชมก่อนเพราะว่าพลอยรู้จักพี่เตยมาช่วงเริ่มเหมือนก่อตั้งแบรนด์ใหม่ๆเราเจอกันนะแล้วหลังจากนั้นก็หายไปเลยค่ะคุณผู้ชม12-13ปี
ค่ะ ใช่เลย ใช
กลับ่มาเจอใหม่พี่เตยบอกว่าพี่ยังทำแบรนด์อยู่แล้วแบรนด์เนี่ย go inter อ่ะ
ใช
ก็ไม่ได้มีแค่คนไทยแล้วค่ะออกไปถึงประเทศเพื่อนบ้านต่างประเทศ
่ เกาหลีมาเลใช่ ใช่
เพื่อไปออกแบบแบบ made to order ให้ทุกคนแต่ทีนี้เนี่ยคำถามต่อมาแล้วลักษณะเสื้อผ้าหรือว่า
ใช่
bodysuit ที่เราเห็นเนี่ยแบบไหนอะคะที่มันตอบโจทย์เราเราต้องเลือกแบบไหนดีเพราะมีตามท้องตลาดแอบเห็นหลายหมื่น
ใช่ค่ะคือตามท้องตลาดก็มีเยอะมากแต่ว่าอย่างที่บอกอะค่ะว่ามันอยู่ที่เส้นใยนะคะคือหลายคนเนี่ยมองว่าราคาถูกกว่าครึ่งหนึ่งโอเคไปลองซื้อมาสุดท้ายคุณก็ต้องทิ้ง
ถูกก็มีแพงก็มี อืม ค่ะ ย้วยเนาะไม่เข้ารูป
เพราะว่ามันใส่ไม่สบาย มันใส่ไม่สบายค่ะอะไรที่เราต้องอยู่กับมันทุกวันตลอดชีวิตอะมันต้องสบายก่อนเพราะฉะนั้นคือบราเนี่ยมีขายตามท้องตลาดทั่วไปเยอะแยะแต่ทำไมเวลาลูกค้าที่มาใส่กับแบรนด์ของพี่เนี่ยต้องบอกก่อนนะคะว่าอายุเส้นใยไลคร่าเนี่ยเขาถักทอเป็นรูปแปดเหลี่ยมมันยืดได้8ทิศก็คือ360องศาเลยไม่
ใช่ค่ะ อืม ค่ะ ไม่ว่าเราจะขยับยังไงก็ไปกับเราหมดเลย
ใช่สมมุติเรายืนตรงนะคะแล้วเราก้มก้มไปมันก็ยืดไปแล้วมันก็กลับเราเอียงข้างมันก็ไปแล้วมันก็กลับ
ค่ะ อืม ค่ะ
คือคุณ move ได้360องศามันจะไม่เหนียวไม่รั้งตัวเรานะคะ
หายใจทุกอย่าง
สะดวกสบายและที่สำคัญคือเมื่อไหร่ที่เหงื่อออกนะคะเส้นใยเขาจะมันเงาและลื่นเขาจะไม่เก็บเหงื่อ
สะดวกสบายนะ
ไม่เก็บกลิ่น
อานี่แหละในความกลัว่
เวลาที่ ใช
ค่ะ
เวลาที่เหงื่อออกปุ๊บเนี่ยเหงื่อจะทะลุไม่ติดเส้นใยแต่มาติดที่เสื้อผ้าที่เราใส่ข้างนอก
โอ๊ยดีมาก
แล้วบางคนใส่แบบว่าเคยมีลูกค้าพิสูจน์มาแล้วนะคะใส่5วัน7วันแบบว่าทำงานนอกบ้าน
ค่ะ ซักไหมคะ
ไม่ได้ซัก
ไม่ได้ซักแล้ว
แล้วเขาไปดมเขาบอกว่าก็ไม่ได้ซักบอกอู้ทำไมนานขนาดนั้นคะคุณลูกค้าบอกว่าก็ดมดูแล้วมันไม่เหม็น
ก็ไม่ซักเนาะ
แล้วก็ยังแบบยุ่งก็ยังไม่ได้ซัก
ซึ่งเป็นคุณสมบัติของเส้นใยไลคร่า
ถูกต้องค่ะ
ไม่ใช่ที่เราไปหา bodysuit ตามท้องตลาด
แล้วจะทำได้ค่ะ
ทั่วไป เห็นราคาดีเอามาใส่ปรากฏว่าใส่แล้วมีกลิ่นไม่พอแถมบางทีหายใจไม่ออก
ค่ะ
แล้วก็ไม่ได้รู้สึกรูปร่างเปลี่ยนรูปร่างเสียรูปทรงด้วย
ใช่ใช่เพราะว่ามันไม่ได้
อืม
make to order
ค่ะ
ทีนี้เรามาดูว่า
อา
ตัวแรกนะคะ
นี่ใช่ไหมคะ
ตัวแรกก็คือ เวลาที่เราจะต้องการปรับสรีระเราต้องใส่ทั้งหมด3ชิ้นนะคะ
ค่ะ อ๋อ
คือบรา
ค่ะ
กางเกงสเตย์และ bodysuit นะคะ bodysuit อธิบายก่อนค่ะว่าทำไมต้อง3ชิ้นเพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยเขามีหน้าที่ของเขาก็คือ
อืม ค่ะ
อย่างบรานะคะก็เห็นไหมว่าด้านข้างนะคะบราของเราจะเป็นแบบนี้นะคะ บราของเราจะสูงเห็นไหมคะ บราท้องตลาดทั่วไปเห็นไหมคะว่า
อืม นี่ใช่แล้วใช่แล้วแค่นี้เอง
คือประมาณแค่นี้ประมาณนิ้วเดียวแต่เนี่ยคือเส้นใหญ่คือด้านข้างเนี่ยจะสูงขนาดนี้เลยเห็นไหมคะ
ค่ะ
จะสูงนะคะก็คือ
ก็เก็บเนื้อได้หมดเลยอา
ใช่เก็บเนื้อได้ทั้งหมดได้ใต้รักแร้นะคะเวลาเราใส่เนี่ยก็คือขอโทษนะคะถ้าเราใส่เองมันต้องติดขอด้านหน้าก่อนนะคะจะให้ดูว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาการเก็บเนื้อเห็นไหมคะ
เก็บไปหมดเลยค่ะคุณผู้ชมเก็บไปถึงใต้รักแร้เลยอะ
ค่ะ ใต้รักแร้ชิดเลยนะคะเวลาเราใส่เราติดสมมุติว่าเราติด
อา อาเดี๋ยวพลอยติดให้เลยเพราะว่า
ขอ โอเค
เราจะได้เห็นนะว่าคุณผู้ชมค่ะเราไปเห็นลักษณะเหมือนกันเลยเหมือนกับที่คุณเตย
ลองดู
ดูแลส่วนตัวไหมดูค่ะเดี๋ยวดูว่าหลังจากติดออกมาแล้ว
ค่ะ นี่นะคะเห็นไหมคะ
เขาเก็บเนื้อหมดเลย
คือ 5ขอในแนวตั้งนะคะเก็บตรงนี้หมดเลยแล้วก็ตรงนี้ขึ้นอยู่กับลูกค้าด้วยนะถ้าคุณยังมีเนื้อปูดตรงนี้เราก็เก็บสูงขึ้นมาให้อีกทีนี้วิธีการก็คือก้มเนื้อจะไหลไปข้างหน้านะคะแล้วเอามือล้วงเข้าไปแล้วก็โกยนมตรงนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ โกยได้ไหม อ๋อ ค่ะ ค่ะ ล้วงตั้งแต่นมหนูที่เราเห็นว่ามันมี
ใช่ล้วงตรงนี้นะคะแล้วก็
เนื้อเกินอะ
โกยขึ้นมามันก็จะผ่านเส้นใยอ่อน
ค่ะ
โครงอ่อนๆตรงนี้นะคะผ่านขึ้นมาพอเรายืนปุ๊บเนื้อก็จะไหลกลับไปไม่ได้แล้ว
แต่ที่เห็นชัดๆเลยนะคุณผู้ชมปกติใส่เสื้อในแบบเนี้ยยิ่งถ้าช่วงด้านหลังหนามันจะมีป้องอะ
ใช่ใช่
แต่ชุดนี้คือใส่แล้วไม่มีเพราะพี่เตยไม่ได้ใส่ชุดอะไรมาก่อน
เนี่ย ไม่ได้ใส่ค่ะ
แต่ไม่มีปล้องคือแบรนด์เขาเก็บเนื้อทั้งหมดได้เลยอะสุดยอดมาก
ใช่แล้วพอเนื้อที่
นี่แค่ชิ้นแรกเองอะ
หน้าอกที่แบบ3-4อยู่ข้างหลังเนี่ยมาเสร็จผ่านโครงอ่อนๆเข้ามาเสร็จแล้วพอมาอยู่ในเต้ามาดูรูปทรงของเต้า
ค่ะ มีหน้าอกเลยอะ
เต้าตามท้องตลาดทั่วไปเนี่ยจะเป็นโครงตัว U ตัว U คือแค่นี้มาถึงแค่นี้แต่ของเราจะเป็นตัว
อาใช่ประมาณนั้น
J มาชิดนี้เลย
อ๋อนี่ลึกเลยเหรอคะคือสุดถึงตรงนี้เลยอะ
เห็นไหมคะเนี่ย เห็นไหมคะใช่เนี่ยโครงจะเป็นตัว
อา
J มาถึงนี้เลยเพราะฉะนั้น
เริ่มอยากจับเสื้อในตัวเองเกรงใจ ใช่ไหมนะ
ใช่ไหมใช่ไหมโกยมาเสร็จปุ๊บผ่านโครงอ่อนๆมาพอมาเสร็จลุบเข้าไปอยู่ในเต้าเพราะฉะนั้นคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่
ค่ะ มันไม่ขยับใช่ไหม
คุณจะโดดคุณจะ มันจะไม่ขยับเนื้อจะไม่สามารถไหลกลับไปได้แล้วแล้วพอเราโกยอย่างเงี้ยค่ะมาทุกวันทุกวันทุกวันสุดท้ายหน้าอกเวลาถอดมาจะเป็นทรงกลมบล็อกอย่างนี้เลย
ชอบ ค่ะ นี่คือความฝันผู้หญิงเนอะ
ใช่
หน้าอกหน้าอกเล็กๆนะที่เราอยากให้มีนิดนึงคือเราไม่ได้พลอยเชื่อว่าก็ส่วนหนึ่งแหละที่เราไม่ได้มีหน้าอกที่เยอะเนื้อที่เยอะแต่เราก็อยากให้มีทรวดทรง
ใช่ค่ะ ใช่
ที่เมื่อใส่ชุดอะไรแล้วก็ให้ดูรู้หน่อยว่านี่คือช่วงบนนะไม่ใช่หันหลังหาเรานะคะ
ค่ะ หันหลังคุยเหรอคะอะไร
หันหลังคุยหรือเปล่าแต่พอมีตัวบราตัวนี้เนี่ยของแบรนด์ Magic Body ปุ๊บเขาช่วยสร้างทรวดทรงของหน้าอกในรูปแบบที่เราต้องการได้
ให้อยู่ในที่ที่เขาควรจะอยู่ เพราะว่าหน้าอกส่วนใหญ่เนี่ยก็คือถ้าหน้าอกสาวๆนะคะก็คือจากลิ้นปี่มาถึงหัวนมด้านซ้ายหัวนมด้านขวาแล้วกลับมาจะต้องเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า
อา นี่คือหลักเลย
หลักเลยแต่ถ้าคนส่วนใหญ่นะคะพออายุมากไปนิดนึงมันจะแบะไปข้างๆและหัวทิ่มลงไปข้างล่าง
โอ้มันไหลแล้วมันก็คล้อย
ใช่มันแบะไปข้างๆแล้วไหลเพราะฉะนั้นคือเสื้อในไม่ได้ถูกเก็บแบบนี้มันก็จะทำให้หน้าอกเราห่างทีนี้เวลาเราใส่เสื้อผ้าทำไมมันชอบไปตุงอยู่ด้านข้างแล้วไหนจะนม3นม4อีก
ค่ะ อืม <chuckles>
ใช่ไหมคะมันก็จะทำให้ใส่เสื้อไม่สวยแต่อย่างเงี้ยถ้าเราไม่มีเนื้อข้างหลังเงี้ย
เนี่ยไม่มีใส่จนไม่มีอะเมื่อก่อนบอกกลมเลย
เราใส่อะไรก็สวย ใช่ ตรงนี้เต็มเลยนะคะพี่เตยใส่แล้วปิ้นเหมือนกันเพราะฉะนั้นอันนี้คือหน้าที่หลักของเสื้อในนะคะของบรา
ค่ะ อา1 ชิ้นชิ้นแรกแล้วนะ
ชิ้นที่2คือกางเกงสเตย์แก้ปัญหาอะไรคะต้นขา
ค่ะ ค่ะ
นะคะสะโพกและยกก้นสังเกตอันนี้
ครบเลยเหรอคะ
ใช่ใช่ค่ะดูพี่เตยนะคะเห็นไหมคะ
อื้อฮือ
นี่คืออายุ 52ยกอยู่ใช่ไหมคะ
อื้อฮือไม่อยากจะพูดว่าอิจฉา
นี่ใส่อยู่นะคะใส่อยู่นะคะนี่ใส่อยู่นะคะ
มี อานี่ไงถึงว่าแล้วทำไมสะโพกเอวก้นนี่คือกลมสวย
ใช่แล้วถ้าเกิดว่าเราใส่อย่างวันนี้คือเตยใส่กางเกงสเตย์แต่ไม่ได้ใส่ bodysuit เพราะ no bra ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเวลาใส่กางเกงสเตย์ถ้าเราต้องการใส่ชุดแบบนี้
ค่ะ เพราะว่า ชุดอา ค่ะ
เพื่อจะให้มันไม่มีรอย
อืม
ใส่กางเกงสเตย์แล้วก็ใส่เสื้อในมันก็ชนกันปกตินะคะกางเกงสเตย์จะต้องชนกับขอบเสื้อในพอดี
ค่ะ
เพื่ออะไรคะเพราะว่าส่วนใหญ่ทั่วไปนะคะกางเกงสเตย์พอพ้นสะโพกมาปุ๊บก็เป็นเอวเลยเอวจะอยู่ประมาณนี้
ค่ะ อืม
แล้วคิดดูว่าคนที่มีเนื้อกลางตัวค่ะพอเอวมาอยู่ตรงนี้ยิ่งจิกเข้าไปแล้วตรงนี้ก็เกิดอะไรคะ
ออกเลยอะสิปลิ้นอืม
ห่วงยางค่ะ อันนี้เนื่องจากมันเป็นหุ่นตัวยาวปกติแล้วเราจะ made to order ใช่ไหมคะไม่ว่าคุณจะสูงเตี้ยต่ำขนาดไหนหรือว่าสูงขนาดไหนตรงเนี้ยจะต้องชิดกับขอบเสื้อใน
ค่ะ อืม
ไม่งั้นคิดดูว่าถ้าคนมีห่วงยางมันจะปิ้นออกตรงนี้เลย
มีเนื้อตรงเนี้ย อาใช่เห็นเยอะเคยเป็นด้วย
เพราะฉะนั้นตัวนี้จะจัดการเรื่องต้นขานะคะลากขึ้นมานะคะแล้วก็ยกก้นขึ้นนะคะช่วยยกก้นนะคะไม่ให้เราก้นเราหย่อนคล้อยแล้วก็จัดการ
ค่ะ หน้าท้อง
หน้าท้องส่วนเอวกางเกงที่สูงขึ้นมาไม่ได้ช่วยเรื่องกลางตัวแค่
ช่วยเรื่องอะไรคะ
ช่วยไม่ให้ไขมันมันทะลักออกมาเป็นห่วงยาง
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาที่กางเกงเขาทำหน้าที่เรื่องขาและก้นและหน้าท้องส่วนล่างทีนี้ส่วนกลางตัวก็จะยังคงไม่ยุบเราจึงต้องใส่
ค่ะ
bodysuit เข้าไป
อาคือตัวนี้เลยที่เต็มตัว
ตัวที่ 3 ใช่คือใส่เหมือนชุดว่ายน้ำใส่จากข้างล่างขึ้นมานะคะพอใส่จากข้างล่างขึ้นมาปุ๊บชุดนี้จะช่วยบล็อกหน้าท้องและกลางลำตัวแกนกลางทั้งหมดส่วนตรงนี้นะคะเป็นตัว
ค่ะ
ลูกไม้เปล่าๆเพื่อจะครอบเสื้อใน
ค่ะ ที่เราใส่ไปแล้วชิ้น่แรกค่ะ
ใช นะคะใส่เพื่อจะครอบเสื้อในไม่ให้โป๊นะคะแล้วหูเนี่ยก็จะเป็นหูแบบวางไว้เฉยๆ
อา
เพราะเราต้องใส่เสื้อในอยู่แล้วเราจะได้ไม่กดบ่านะคะลูกค้าบางคนมีอาการปวดบ่าหลังไหล่มาทั้งชีวิตแต่ปรากฏว่าพอมาใส่บราพี่เตยหาย
อืม โอ
เพราะอะไรรู้ไหม้คะเพราะว่าเมื่อกี้ที่พี่เตยใส่ให้ดูเนี่ยคือเนื่องจากว่า เต้าถูกจัดการเรื่องหน้าอกข้างหลังเขาบล็อกเต็มตัวเพราะฉะนั้นสายเนี่ยแทบไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเลย
ไม่กดทำให้เราปวดเมื่อยเป็นอื้อฮือ
ไม่ ใช่ ปล่อยสายได้สบายๆเพราะฉะนั้นเพราะตัวมันล็อกอยู่หมดแล้วไงคะอาการปวดบ่าหลังไหล่หายเป็นปลิดทิ้ง
โอ้นี่ก็
เขาไม่รู้นะคะว่า
เหมือน <chuckles>
สาเหตุมาจากเสื้อใน
ซึ่งจริงๆมันคือสาเหตุหลัก
หลักเลยค่ะ
เสื้อในราคาถูกๆเขาไม่ได้ออกแบบมาให้เข้ากับสรีระของทุกๆคน
ใช่แล้วเวลาเขาใส่ปุ๊บเนี่ย ของมันก็จะ ขึ้นไป
ขึ้น
ขึ้นไปพอคุณปรับสายตรงนี้มันก็จะไหลขึ้นไหลขึ้นไหลขึ้นแล้วก็ปรับไปสุดท้ายมันกดบ่านะคะยิ่งคนมีเนื้อก็จะกดบ่า
ไหลขึ้นแล้วก็กดลงมา แล้วเสียบุคลิกด้วยนะ
บุคลิกเสียมากเพราะฉะนั้นใส่ตัวนี้เป็นตัวที่3เวลาจะเข้าห้องน้ำนะคะตรงนี้มี snap นะคะ
อ๋อก็คือไม่ต้องถอดออกมาทั้งหมดอ้าวสะดวก
กด snap ไม่ต้องค่ะ กด snap นะคะแล้วก็ตลบขึ้นแล้วก็ดึงขอบกางเกงลง
ค่ะ ก็เหมือนใส่ชุดชั้นในปกตินะคะ
ใช่แค่นั้นเองแค่นั้นเองนะคะ
โอ้สะดวกสบาย
ส่วน ข้างในนะคะเวลาที่เราจะปรับหุ่นกางเกงในสำคัญมากนะคะเพราะว่าเวลาคนส่วนใหญ่เนี่ยเนื่องจากทุกคนใส่กางเกงในมักจะเป็น
อุ๊ยสีสวยมาก ค่ะ
elastic คือ ขอบยางตรงนี้และขอบยางที่เอว
ค่ะ ค่ะ
ดังนั้นแล้วเราจะมีหุ่นเป็น3กระป๋องคือ
โอ๊ย
ยางจะรัดอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะตรงนี้ก็จะปูดเสร็จแล้วก็ยางตรงเอวก็จะปูดปูดปูดอยู่3ก้อนอย่างนี้ถูกไหมคะ
ค่ะ อืม คุณผู้ชมดูอยู่ก็จับว่าเอ๊ะวันนี้ใส่ปูดกี่ปูด
ปูดกี่ปูดนะเพราะฉะนั้นเวลาที่ กางเกงในเตยก็จะแถมให้ไปในเซ็ตนะคะคือเห็นไหมเป็นลูกไม้ทั้งตัว
เหรอโอ๊ยทำไม ใจดีจัง
ลูกค้าจะต้องใส่ต้องเปลี่ยนตั้งแต่กางเกงในเลยนะคะใส่เข้าไปเพื่อไม่ให้มันเกิดรอยตรงไหนเลยนะคะแล้วชุดจะเป็นคนปรับไปเรื่อยๆนะคะเราก็จะมี
ค่ะ ค่ะ
2-3 แบบนะคะมาให้ดูเป็นตัวอย่าง
ซึ่งสามารถเลือกได้
สามารถเลือกได้ตามความเหมาะสม
เลือกแบบได้เลือกสีได
ใช่ใช่ค่ะสีหลักๆที่เราขายอยู่ในตลาดก็คือจะเป็นสีดำสีครีมสีเนื้อสีเบจนะคะอันนี้เป็นสีเบจสีครีมสีดำสีขาว
้ อืม สีขาวก็มี
นะคะจะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือชุดมาตรฐาน
ค่ะ
ที่คนใส่ครั้งแรกจำเป็นต้องใส่แบบนี้เท่านั้น เพื่อให้ปรับสรีระให้ได้
อา คือตอบคำถามเลยว่าถ้าอยากจะเริ่มปรับสรีระควรใส่ชุดไหน
ค่ะ
3ชิ้นมาตรฐานนี้ที่คุณเตยแนะนำไปค่ะคิดเลยไม่ออกบอกเอาชุดมาตรฐานก่อนเป็นจุดเริ่มต้นนะคะแต่ที่แอบได้ยินมาอีกหนึ่งคุณสมบัติเด่นๆเลยคือถ้าเกิดเขาเปลี่ยนไซส์แล้วเขาต้องซื้อชุดใหม่ไหมคะพี่เตย
ค่ะ ค่ะ ใช่ อันนี้เป็นสิ่งที่ลูกค้ารัก Magic Body มากๆ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าคุณใส่เสื้อผ้าใส่ชุดตามท้องตลาดเนี่ย เวลาคุณเปลี่ยนไซส์ปุ๊บเนี่ย คุณต้องซื้อใหม่
ใช่
ชุดเก่าทำไงคะ
ก็ทิ้งค่ะไม่มีใครใส่ชุดเราได้
ทิ้งไป ใช่ แล้วราคาก็ไม่ได้ถูกนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ Magic Body ทำให้ก็คือ เมื่อคุณเปลี่ยนไซส์ คุณเอาชุดกลับมา คุณเตยคะผอมลงแล้วค่ะ เท่าไหร่ โอเค เตยก็จะไปหา ของเตยเนี่ยที่ happy ลูกค้า happy มากๆ คือเตยทำให้ทุกคนรู้สึกว่าคุณเป็น VVIP
โอ้โฮ
นะคะ เตยไป service ให้ถึงบ้านค่ะ
ด้วยตัวเองเหรอคะไม่ได้ส่งใครไป
ด้วยตัวเองค่ะ ไม่ค่ะ ไปเองเจ้าของแบรนด์ไปเองนะคะ
อืม
หน้านี้ไปเองนะคะ เพราะว่าพอลูกค้าแบบสนใจปุ๊บเนี่ย
ค่ะ
ไม่ว่าอยู่ไกลแค่ไหนเหนือใต้ออกตกสุไหงโกลกก็ไปมาแล้วนะคะ
สุดยอด
ไป fitting ให้เองกับตัวเลยค่ะ
ค่ะ
fitting เสร็จเอาชุดให้ลองใส่ได้สัมผัสว่าเมื่อคุณใส่ครบ 3 ชิ้นเนี่ยอยู่ได้ไหมอึดอัดไหม
อืม
ถ้าคุณบอกอึดอัด คุณณปภัสก็ขับกลับบ้านค่ะ ไม่ต้องขายกัน
โอ้โฮ
แต่ไปถึงสุไหงโกลกแล้วนะคะ ลูกค้าพอสวมไปเสร็จปุ๊บ โอ้พี่ทั้งชีวิตไม่เคยใส่ชุดอะไรสบายขนาดนี้เลย แต่กระชับมากแต่สบายมาก
นี่ไง
เพราะมัน 360 องศา
ค่ะ
เสร็จแล้วพอได้ไซส์เสร็จปุ๊บเนี่ย เตยก็กลับมานะคะ สั่งตัดที่โรงงานประมาณ 7 วัน แล้วก็วิ่งลงไปอีกค่ะสุไหงโกลก
คือความเป็นจริงส่งก็ได้นะ
จริงๆก็ส่งได้ใช่
ส่งได้นะ
แต่ว่าเตยอยากให้ลูกค้าได้รู้สึกว่าเนี่ยมันคือความพิเศษสำหรับเราสำหรับคุณนะคะ เราก็ไป fitting ให้ทีหนึ่งพอได้เสร็จปุ๊บนะคะ ก็แยกย้ายกลับบ้าน หลังจากนั้นก็ประมาณ 3-4 เดือนนะคะ ถ้าลูกค้าใส่ทุกวันเนี่ย สัดส่วนนะคะ ประมาณ 4-5 เดือนเนี่ย สัดส่วนจะลดประมาณ 2-4 นิ้ว
โอ้โฮ
สัดส่วนนะคะ ไม่คุยเรื่องน้ำหนักนะคะ ชุดนี้ไม่ใช่ชุดลดน้ำหนักนะคะ ทำความเข้าใจกันก่อน
ค่ะ สัดส่วนนะ
สัดส่วนลดลง พอลดลงเสร็จปุ๊บ มันจะหลวม คุณเตยคะ ชุดคุณเตยยืดหรือว่าหุ่นพี่ลดคะ เพราะว่าเราจะให้คุณวัดไว้ก่อน สัดส่วนคุณหน้าอก ใต้อก เอว สะโพก สุดท้ายแล้วพอไปวัดตัวเอง อุ๊ยตายพี่หายไป2นิ้ว 4 นิ้วกางเกงหลวมหมดเลย
แฮปปีมีความสุข
รับชุดกลับมาค่ะ แล้วก็ต้องแกะใหม่ทุกชิ้นนะคะ ชุดแกะ
นี่คือเป็นชิ้นต่อชิ้นเลย
ต่อชิ้นต่อชิ้นคือ 1 ชิ้นเนี่ยประกอบด้วยหลายชิ้นมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องแกะออกทีละชิ้นทีละชิ้น
ค่ะ
แล้ว fitting แล้วก็ตัด pattern ตัดใหม่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็เย็บเข้าไปใหม่งานแก้ เขาเรียกอะไรทำยากกว่างานตัด
นั่นน่ะสิคะ
เพราะฉะนั้นแต่เรา service อย่างเงี้ยให้ 2 ครั้งนะคะ 2 ครั้งเนี่ยก็จะลดประมาณ
อืม
4 ถึง 7 นิ้ว
โอ้โฮ
2 ครั้ง 2 ครั้ง เท่ากับว่าคุณซื้อ 1 ชุดเนี่ยเหมือนคุณได้ 3 ชุด
ค่ะ
ถ้าคุณซื้อของยี่ห้อทั่วไปก็เท่ากับคุณต้องซื้อ 3 ครั้ง แต่ของเตยคุณซื้อแค่ครั้งเดียว แล้วก็เก็บให้ 2 ครั้งก็เหมือนคุณได้ชุดใหม่เลย ลูกค้าบางคนใส่ไปประมาณ 10 ปีอะค่ะ เอามาส่งเก็บ
1 ชุดเนี่ยนะคะที่ซื้อไป
ใช่ ใช่ 7เอาเป็นว่า 5 ปีเป็นอย่างต่ำ 5 ปีถึง 7 ปีถึง 10 ปีขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าเนี่ยทนุถนอมเขาแค่ไหน ห้ามซักน้ำร้อนนะคะ ห้ามตากแดด
อืม
ทุกครั้งที่เส้นใยอยู่ที่ตัวเรานะคะ มันจะยืดตัวออก แต่เมื่อไหร่ที่มันโดนน้ำเย็นมันจะเซ็ตตัวกลับ
อืม
นี่คือคุณสมบัติของเส้นใยไลคร่า เพราะฉะนั้นคุณใส่ไป
ค่ะ
3 วัน 4 วันค่อยซักก็ได้ ถ้าคุณไม่เหม็น สมมุติว่าคุณทำงานในห้องแอร์ไม่มีเหงื่อเลย
อืม
นะคะ ก็ 3 วัน 4 วันซักครั้งหนึ่งก็ได้
สะดวกอะ
ลูกค้าส่วนใหญ่จะเริ่มจาก 1 ชุดก่อน แล้วพอ happy ก็
ค่ะ
2 ชุด 3 ชุด แล้วก็เริ่มแนะนำเพื่อนๆมา นี่แหละค่ะ
เนี่ยไงคือของที่ดีจริง
ดีจริง
ตอบโจทย์เราการดูแลรูปร่างไม่ใช่การลดน้ำหนักแต่เมื่อสรีระที่เปลี่ยนก็แน่นอนว่าส่งผลอยู่แล้วนะคะนอกจากเซตนี้
ค่ะ ใช่ ค่ะ
อยากถามเซตข้างๆเลยได้ไหมคะเพราะรู้สึกสวยอะ
สวยนะคะเซตนี้ก็จะขึ้นอยู่กับลูกค้าที่
สวยมาก
request มา คือบางคนลูกค้าก็จะมีจุดอะไรของตัวเองที่อยากได้ อันนี้จะเป็นชุดที่เป็น bodysuit นะคะ
อ๋อนี่ก็ bodysuit เหรอคะ
bodysuit ติดกันนะคะ คว้านใต้เต้า บราแยกนะคะ บราแยก อย่างที่บอกค่ะว่า
อา
ถ้าใครยังห่วงหน้าอกสวยๆ แล้วก็มีเนื้อนม
นี่ไง
3 นม 4 อยู่ บราสำคัญต้องแยกนะคะทีนี้
ค่ะ
bodysuit เนี่ย ก็อันนี้ก็จะเป็นแบบอันหนึ่งที่ลูกค้า request มานะคะ ก็จะเป็นประเภทว่าเราอยู่ไกลกัน คุณเตยจะได้ไม่ต้องเสียเวลามาบ่อยๆนะคะ ขอแบบว่าเป็นปรับได้แล้วกันเวลาที่เขาลดแล้วเนี่ย เขาสามารถขยั
อ๋อ
บ คือเขาจะเน้นกลางตัว บางคนเนี่ยกลางตัวใหญ่มาก
ค่ะ อืมๆ
คือดูแล้วเนี่ยพวกสะโพก พวกตรงอื่นเนี่ยอาจจะไม่ลดเร็วเท่ากับตรงพุง
ค่ะ
เพราะพุงเขาใหญ่แบบเคยเห็นไหมคะ เหมือนคนท้อง 9 เดือนอ่ะ
เห็น
เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะต้องทำแบบนี้ให้ คือเราดูเป็นเคส by เคส ขึ้นอยู่กับปัญหาของลูกค้า ถ้าตรงกลางใหญ่มากเราจะทำแบบนี้ให้
อืม
เพื่ออะไร เวลามันยุบก็คือขยับ ขยับ ขยับ
มี 3 ไซซ์
ขยับได้อีก 3 ไซส์
อืมประหยัดเวลา
ขยับได้อีก 3 ไซส์ แล้วเมื่อไหร่ที่ตัวหลวมค่อยเอาตัวมาเก็บ
ค่ะ อ๋อโอ๊ยน่ารัก
นึกออกไหมคะ
แล้วปกติเวลาพอเห็น bodysuit นะพี่เตยคือมีชิ้นนี้ชิ้นเดียวแต่นี่
ค่ะ ข้างในนี่ค่ะ
มีชิ้นนี้ไว้ให้ด้วยแล้วสองชั้นนะ
เพื่ออะไรคะทำไมคะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่มีพวกตะขอ
เพราะอะไรคะ
มีพวกตะเข็บเนี่ย ตัวเราจะเป็นรอยหมดเลยค่ะ
อ๋อ
เป็นรอยตะขอไงคะ
โหใส่ใจถึงรอยเลยนะ
ใส่ใจมาก คือเตยจะไม่ให้ลูกค้าตัวแบบมีรอยเด็ดขาดเลยนะคะแต่ถ้าเส้นใยไม่ดีที่มันไม่
โอ้โฮ
flexible ได้เนี่ย
ค่ะ
พอใส่เสร็จแล้วพอคุณถอดมาคุณจะคันมากหนึ่งคือไม่ระเหยไงคะ
อืม
เหงื่อก็จะฉ่ำอยู่ข้างใน
ค่ะ
แล้วเวลาคุณถอดชุดคุณก็จะคันมาก แล้วถ้าเกิดคุณไม่มีตัวใน support อยู่อย่างเงี้ย ตัวคุณจะเป็นริ้วรอยหมดเลย แล้วคิดดูว่าถ้าคุณใส่ทุกวัน ตัวคุณจะเป็นรอยหมดเลย
อืม
เราสนใจทุกอนูของคุณ เพราะเรานึกว่าเราตัดให้ตัวเองก่อน
นี่ไงใส่ใจพอเริ่มจากประสบการณ์ที่ลองผิดลองถูก 2 ปี
นะคะ ใช่
แล้วต้องไปดีลกับโรงงานต่ออีก 2-3 ปีกว่าโรงงานจะทำให้คุณเตยก็ได้ค่ะเพราะคุณเต่ย
ใช่ ใช
make to order ไง make to order คือไม่ได้บอกไซส์
ค่ะ
S ค่ะแล้วก็เอาไปใส่
ไม่ค่ะไม่
ไปวัดตัวแล้วไซส์นั้นคือไซส์คุณชุดคุณคนเดียวในโลก
ใช่เพราะบางคนข้างบน S ตรงนี้ M ตรงนี้ 2XL
โอ้จริงๆใส่ไม่ได้เนาะ
อย่างเงี้ยค่ะ มันไม่มีไซส์ค่ะเราไม่มีไซส์ S M L นะคะเตยมีชุดมาตรฐานให้คุณลองเพื่อแบบว่าได้ดูว่าหุ่นประมาณนี้แล้วก็เพิ่มลดตรงไหนอะไรยังไงให้เขาได้สัมผัสคือตราบใดที่ลูกค้าคนไหนไม่ได้ลองชุดเตยจะไม่ให้สั่งสินค้า
ค่ะ อืม เอาชุดไปให้เขาลองก่อนเหรอคะ
ถึงที่เลยค่ะ
โอ้ย
เพราะว่าเขาก็จะบอกว่าอุ๊ยราคาแบบนี้ถ้าตัดมาแล้วอึดอัดล่ะคะคุณเตยงั้นเอาชุดไปลองใส่ก่อนเลยค่ะถ้าคุณใส่แล้วคุณอึดอัดคุณไม่ต้องสั่ง
ค่ะ แม่บุญทุ่มเหมือนกันนะ
แต่ทุกครั้งที่พี่เตยถึงบ้าน
ทำไมคะ
ไม่มีลูกค้าคนไหนไม่สั่ง
โอ
2 ชุด 3 ชุดกันทั้งนั้นค่ะบางคนนี้มี7ชุดเลยค่ะ7วัน7สี
้ ค่ะ
<chuckles>